สวัสดีค่ะคุณสิริพร
วันนี้ราคาทองคำก็ถือว่าปรับตัวลดลงทั้งตลาดโลกแล้วก็ตลาดในประเทศเลยนะคะ
ใช่ค่ะหลังจากที่ขึ้นไปเอ่อทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ผ่านตอนนี้เป็นการย่อลงมาเดี๋ยวอาจจะต้องมาลุ้นกันนิดนึงเหมือนกันค่ะว่า
อือฮึ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญที่จะรับอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้ารับไม่อยู่มีโอกาสได้ลงไปเห็นถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
สำหรับในรอบนี้คือค่ะ
มองว่าเป็นแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า สำหรับในคืนนี้นะคะก็คือเอ่อรับแรกดูที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก่อนว่ารับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่ก็มีลุ้นแถวๆประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า หรือว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ
นะคะคืนนี้เองจะมีการประชุม อี ยู Summit นะคะช่วงประมาณสามทุ่มตามเวลาไทยเนี่ยถ้ามีมาตรการที่ดีออกมาตรงนี้จะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่ามีข่าวที่ดีออกมาแล้วเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะก็น่าจะทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นถ้าค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นราคาทองคำเองก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะอย่างตอนนี้เองในในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือเป็นยูโรเองก็มีการอ่อนค่าลงมาด้วยหลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยแข็งค่าขึ้นมามากสุดในรอบประมาณเดือนกว่าๆนะคะก็เลยทำให้ตัวค่าเงินยูโรเอ่อมีการหลังจากที่ดีดตัวขึ้นไปแล้วก็เลยมีการอาจจะมีแรงเทขายทองคำออกมาบ้างเหมือนกับตัวทองคำนะคะก็เลยได้เห็นการย่อตัว
อือฮึ ค่ะ นะคะรวมถึงยังมี Fitch Ratings เขาก็ประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือของหลายประเทศในยุโรปไปเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือในวันศุกร์เนี่ยมันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายค่ะคุณสิริพร
ค่ะ ค่ะ
ข่าวดีนี่ก็เป็นในเรื่องของการเจรจาหนี้ของกรีซเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าข่าวร้ายก็คือการที่
อืม
Fitch Rating เองมีการ downgrade ห้าประเทศด้วยกันในฝั่งยุโรปเองนะคะแล้วก็ยังให้คอมเมนต์อีกนะคะว่าเอ่อภายในภายในไม่เกินสองปีนี้ในประเทศเหล่านี้อาจจะมีโอกาสในการโดน
ค่ะ
downgrade อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โหนะคะนอกจากยุโรปเองยังมีข่าวของสหรัฐออกมาด้วยที่บอกว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะยาวไปจนถึงปี สองพันสิบสี่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นข่าวใหญ่เลยที่ทำให้ทองคืนเดียวปรับขึ้นมา
ค่ะ
แปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ในในคืนวันพุธที่ผ่านมา
นะคะ
ก็เลยทำให้
ค่ะ
นักลงทุนเองนะคะ หรือว่าหลายๆหลายๆหลายๆโบรกเกอร์เอง
ค่ะ
ก็ให้แนวโน้มว่าราคาทองน่าจะดีดตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะคะ
อือหือ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้นักลงทุนระมัดระวังด้วยเหมือนกัน เพราะว่า
ค่ะ
อย่างตอนนี้เองถ้าราคาทองคำเองในพรุ่งนี้อาจจะต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในการปิดราคาทองคำในช่วงสิ้นเดือนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คือเป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราคมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้ดูว่าปิดสิ้นเดือนพรุ่งนี้นี่ถ้ายังสูงเหนือ หนึ่งพัน คือต้องดูว่าจะเหนือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญได้หรือเปล่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะคะถ้าไม่สามารถผ่านได้เราน่าจะได้เห็นการย่อตัวกลับมาใหม่ครั้งหนึ่งอาจจะได้เห็นแถวๆประมาณ
อือหือ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เลย แต่ถ้ายืนเหนือมั่วถ้าพรุ่งนี้ยืนเหนือ
อือหือ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เราก็มองว่ายังมีโอกาสกลับมา test rebound ขึ้นมาด้านบนแถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ อีกรอบหนึ่งค่ะ
นะคะถ้ามองขนาดนี้คือปัจจัยเองก็ยังต้องแกว่งอยู่ยังมีปัจจัยที่เราต้องติดตามดูกันหลายปัจจัยมากแต่ถ้ามองระยะยาวไอ้ตัวที่เป็น เอ่อ Fed Fund Rate ของทางสหรัฐตัวนี้ก็น่าจะส่งผลระยะยาวที่ดีต่อราคาทองคำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าในเรื่องระยะยาวของตัว Fed Fund Rate อันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่สนับสนุนทำให้ราคาทองคำยังยังปรับบวกอยู่
อืม ค่ะ
คือเราก็สามารถมองได้เลยว่าจากนี้ไปปีนี้จนถึงปี สองพันสิบสี่ ราคาทองคำยังไปทิศทางขาขึ้น เพราะ
อืม
อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์สำหรับนักลงทุนทองคำเลยคือพลาดไม่ได้เลยในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่
ค่ะ
นั่นก็เตรียมตัวแล้วว่าราคาทองอาจจะเริ่มมีทิศทางขาลงค่ะ
อืม นะคะนี่เป็นปัจจัยระยะยาวที่ต้องมองกันว่าจะมีการปรับไหมก่อนช่วงปี สองพันสิบสี่ ที่เขาให้ข่าวเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะสุดท้ายนี้ค่ะกลยุทธ์การลงทุนค่ะมองไหมคะว่าตอนนี้น่าจะเป็นช่วงของการเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่า
ค่ะ ก็แนะนำว่าคือถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยแนะนำว่าเอออาจจะรอการย่อตัวอีกนิดนึงแล้วทยอยเข้าบางส่วนนะคะ
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะ
ก็เริ่มได้ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แถวนี้ก็เริ่มสะสมได้ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นแนะนำว่าช่วงนี้ถ้ามีอยู่ก็ทยอยขายทำกำไรออกมาบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รอช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่งที่ราคาที่ถูกลง
นะคะวันนี้ก็ได้รับทราบหลายประเด็นด้วยกันทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวขอบคุณมากเลยนะคะคุณทิพา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ